สไลด์แรกของเรานะคะ ได้แก่ planaria ค่ะ planaria นะคะจะอยู่ใน class Turbellaria ค่ะ genus ก็คือ Eugica นะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ pharynx ก็คือจะมีเนื้อหนาๆและยืดหดได้ค่ะ จะช่วยจับอาหารเข้าปากนะคะ หมายเลขสองก็คือ gastrovascular cavity ค่ะ ก็คือช่องกลวงกลางลำตัวนะคะ หมายเลขสามก็คือ eye spot ค่ะ ก็คือลูกตา และหมายเลขสี่ค่ะ utricle ก็คือส่วนรับความรู้สึกนั่นเองค่ะ ค่ะ สไลด์ถัดมานะคะก็คือระยะไข่ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยของพยาธิใบไม้ค่ะ พยาธิใบไม้นะคะจะอยู่ใน class Trematoda ค่ะสำหรับรูปแรกนะคะก็คือจะยังอยู่ในระยะที่ยังเป็นไข่ค่ะ จะออกมาจากอุจจาระของคนนะคะ และพัฒนาเป็นตัวอ่อนระยะที่หนึ่งค่ะ ได้แก่ miracidium นะคะ จะต้องว่ายน้ำไปหา host สื่อกลางตัวที่หนึ่งค่ะ เช่นหอย จึงมี cilia นะคะที่ช่วยในการเคลื่อนที่ และพัฒนาเป็นตัวอ่อนระยะที่สองนะคะ ก็คือ sporocyst ค่ะ จะมีตัวอ่อนอยู่ในถุงค่ะ เนื่องจาก host มีการหลั่งน้ำย่อย ตัวอ่อนจะยืดยาวกลายเป็น redia ค่ะ redia ก็คือตัวอ่อนระยะที่สามนะคะ จะเจาะถุงที่หุ้มออกมาเป็นระยะ cercaria ค่ะ cercaria นะคะ คือตัวอ่อนระยะที่สี่ค่ะ เพื่อว่ายน้ำไปหา host สื่อกลางตัวที่สองนะคะ เช่นปลาค่ะ เมื่อ infect เข้าไปในปลาได้แล้วนะคะ จะกลายเป็นตัวอ่อนระยะที่ห้าค่ะ ตัวอ่อนระยะที่ห้านะคะคือ metacercaria ค่ะ จะอยู่ในตามเนื้อเยื่อของปลานะคะ ถ้าคนกินปลาปลาดิบเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็จะได้รับตัวอ่อนของระยะ metacercaria เข้าไปค่ะ ค่ะ สไลด์ถัดมานะคะก็คือ สไลด์ของพยาธิตัวตืดค่ะ และ proglottids ค่ะ ค่ะ พยาธิตัวตืดของเรานะคะ จะมีชื่อเล่นว่า tapeworm ค่ะ และจะแบ่งโครงสร้างออกเป็น สาม ส่วนนะคะ ได้แก่ หนึ่ง Scolex สอง Neck สาม Strobila ค่ะ Strobila นะคะ จะประกอบไปด้วย proglottids สาม ชนิดค่ะ ได้แก่ หนึ่ง Immature proglottids ค่ะ สอง Mature proglottids ค่ะ สาม Gravid proglottids ค่ะ ค่ะ สไลด์นี้ของเรานะคะก็คือ Scolex นะคะ ก็คือส่วนที่เป็นสีดำๆนะคะ ได้แก่ hook ค่ะ และส่วนที่เป็นปุ่มๆนะคะ ได้แก่ sucker ค่ะ ก็คือจะมีตำแหน่งเดียวหลายอันนะคะ และปุ่มเนื้อที่อยู่บนสุดอยู่ใกล้ๆ hook นะคะ ได้แก่ rostellum ค่ะ สไลด์ถัดมานะคะ คือ immature นะคะ ก็คืออวัยวะข้างในนะคะ จะยังไม่พัฒนาเต็มที่ค่ะ สไลด์ถัดมานะคะก็คือ mature นะคะ ก็คืออวัยวะต่างๆ และอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ โตเต็มที่และทำหน้าที่ได้ค่ะ สไลด์ถัดมานะคะก็คือ gravid ค่ะ ก็คือเกิดการปฏิสนธิภายในปล้องนะคะ อวัยวะภายในจะสลายค่ะ และปล้องนี้นะคะจะหลุดไปกับอุจจาระของคนค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือ proglottids นะคะ ก็คือจะเป็น สามชนิด และอีกหนึ่งอันนะคะ ได้แก่ scolex ค่ะ อันที่สองนะคะ ได้แก่ immature proglottids ค่ะ อันที่สามได้แก่ mature proglottids ค่ะ และสี่ก็คือ gravid proglottids ค่ะ